อ่ะ ตรงนี้ไม่อาจอธิบายตรง setup นะครับ ซ้ายสุดมุมซ้ายสุดเลยนะครับก็คือคือการบอกว่าปล้นแบบไหน แล้วเราปล้นอะไรนะครับ to do เครื่องหมายดอกจันคือต้องทำ optional คืออ่า option เสริมนะครับทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับ ไม่มีผลแต่ to do ต้องทำตรงนี้ผมจะเซตปืนก่อน gunman ห้าเปอร์เซ็นต์พอ ไม่ต้องเยอะ ห้าเปอร์เซ็นต์ก็พอแล้วมี เอส เอ็ม จี ปืนพก จบเราไม่ได้บู๊เรา stealth driver อ่า ขับรถนะครับ ก็คือจ้างคนดูแลรถให้เราอ่าห้าพอ ไม่ต้องเอาอะไรมาก ต่อไปแฮกเกอร์นะครับ เอาดีไปเลยสิบ สิบเนี่ย มันต้องทำลาย jammer ห้าสิบ อันที่กระจายอยู่ในแผนที่ จี ที เอ ซึ่งยากไหม มีหาดูได้ ก็ห้าไม่เท่าไหร่เก้าก็เทราไบต์นะครับ ก็เก้าก็ใช้ได้นะครับ ดีเหมือนกัน แต่เราเอาสิบเต็มที่นะครับ มาอธิบายแต่ละตัวนะครับ อันนี้ก็คือการว่าทำอันไหนดี หรือจ่ายอันไหนดีรอบแนวมีตังค์ปืน ปืนเนี่ยกดแล้วเลือกได้ เอาแบบไหน เลื่อนซ้ายขวากด enter แล้วเลือก แต่แบบเดิมอ่ะดีแล้วนะครับ รถเหมือนกัน เลือกได้คันไหน แบบนี้ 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 ดีครับ ยกเว้นไอ้นี่ ไม่เอา บางทีก็ไม่ได้ใช้นะฮะ อันนี้ก็เลือกไว้ อ่ะ อธิบาย การ setup นะครับ อันเนี้ยใช้เวลา เพราะอะไรนะครับ เรากด tab ดูได้ แนะนำให้สองคนบวก เพราะว่ามันต้องเก็บปืน บางทีมันจะสุ่มเป็นแบบกระเป๋าปืนนะฮะ ต้องเก็บคนละกระเป๋าก็จะง่าย แต่ถ้าเกิดมาคนเดียวไปกลับสองรอบ ไปเอากับ arcade แล้วก็ไปเอา แล้วก็กลับมา arcade นะครับ ซึ่งไม่คุ้มนะครับ มันจะช้าไม่ได้คุ้ม มันไม่เกี่ยวกับคุ้ม มันช้า โอเค รถเหมือนกัน รถสองคันแน่นอนนะครับ เพราะงั้นก็สองคนแนะนำ แต่ถ้าคนเดียวได้ แฮก อ่าโปรแกรมแฮกส่วนใหญ่จะเป็น อ่า facility หรือว่าอยู่ใน อ่าตึก เอฟ บี ไอ นะครับแล้วแต่ทำคนเดียวได้ง่าย นะครับมันจะมีอยู่กล่องเดียวเลยง่ายอยู่ โดรนถ้าสอยโดรนเนี่ยก็สอยมาถามว่าสอยโดรนมันทำอะไรก็มันเหมือน อ่าสามารถใช้ option เสริมในการ อ่าควบคุมโดรนนะครับซึ่งเอาจริงก็ไม่ได้ใช้นะฮะ เก็บมาเป็น to do เฉยๆสว่าน เออบอกก่อนอันเนี้ยทำคนเดียวได้โดนแค่ทำลายห้าจุดเก็บมาห้าอัน แค่นั้นแต่ถ้าเกิดทำหลายคนก็ดีเสร็จเร็วครับ สว่านสว่านก็สองอันนะครับแนะนำ ในการเจาะเข้าไปเป็นสว่านเลเซอร์นะครับ อันนี้ ต่อไป to do ก่อนนะ คีย์การ์ดคีย์การ์ดคือคีย์การ์ดที่เราเข้าระหว่าง ก่อนถึงตู้เซฟนั่นคีย์การ์ดตรงนั้นนะครับ ก็ไม่ยากคนเดียวไหวอยู่ แล้วแต่ว่ามันจะสุ่มทำแบบไหน มันก็ไม่ได้ยากนะครับ ต่อไป option เสริม เรามาเรียงตัวตรงนี้ก่อน อี เอ็ม พี อี เอ็ม พี คือดับไฟเนาะมามันจะให้เราไปเกี่ยวแล้วก็ไปปล่อยที่ โรงงานไฟฟ้าเพื่อดับไฟ ทำไหมไม่แนะนำแต่ถ้าเกิดอยากลองลองได้ นะครับแค่ดับไฟ stealth ดับดับไฟแล้วยิงอะไรนู่นนี่นั่น แต่ ถ้าไม่จำเป็นก็ยิงเก็บธรรมดายิง stunner ใส่กล้อง แล้วก็เก็บยาว ต่อไป ชุดเงียบนะฮะคือชุดเงียบแตกต่างไงก็คือ ปกติเราวิ่งจะมีเสียงเท้าใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดเอาชุดนี้มาจะเงียบ แต่จะเป็นไหมไม่ ก็เราเดินย่องเอาก็ได้ครับ แล้วก็ คลิกขวาเล็งปืน แล้วก็ค่อยๆเดินแล้วก็ยิงเอานะฮะก็ง่ายกว่าไม่ต้องทำ Security Pass นะครับแนะนำให้เป็นแบบนี้นะครับเป็นคน คุมรถนะครับตรงนี้พนักงานถ้าเป็นแม่บ้านจะ ได้บางจุดก็จะได้แค่จุดข้างบน จุดข้างล่างจะไม่ได้นะครับแนะนำให้เป็นแบบนี้ทำคนเดียวได้ครับไม่ยากง่ายอยู่ โอเค ต่อไปสว่านสว่านเนี่ยเป็น option เสริม กรณีเนี่ยสมมติว่าเป็นเงินเอ้ยเป็นรูป รูปเนี่ยเก็บไว้มีเวลาเหลือ เอา power drill ไปเจาะเพิ่มได้นะครับในตู้เซฟ เซฟที่เจาะได้คือเซฟที่มี สีแดงนะครับ สีแดงมันจะมีไฟแล้วก็เจาะได้แค่อันสีแดงแค่นั้น ถ้าเกิดเพื่อนเยอะแนะนำต้องมี Sneaky Intel มันเป็นการบอกอ่า ตำแหน่งกล้องวงจรแต่ไม่จำเป็น เราสามารถ เล่นแล้วดูมันมีไม่กี่จุดนะครับจะเป็นจุดที่แบบเดิมๆซ้ำๆจนเราจำได้ แต่ถ้าเกิดอยาก unlock ให้ไปทำของ มิสเตอร์ พีเบอร์เกอร์นะครับในคาสิโนนะครับต้องเป็นเจ้าของเพนท์เฮาส์แล้วไปทำหกภารกิจก็จะปลดล็อกตรงนี้ แต่ไม่จำเป็นนะครับ อ่าบึ้มกล่องอันนี้ถ้าเป็น stealth แนะนำว่าบึ้มแปดคันเป็นอย่างต่ำมีเป้าหมายสิบอัน ภายในเวลาสิบนาทีนะครับเป้าหมายหนึ่งนาที ก็เพื่อนยิ่งเยอะยิ่งดีกระจายตาม map แล้วก็ไปเก็บ ให้ ยิ่งหมดยิ่งดีให้มันน้อยที่สุดนะครับถ้าเกิดไม่บึ้ม ตัวของเจ้าหน้าที่คาสิโนเนี่ยจะใส่ชุดเต็มรูปแบบมีเสื้อเกราะมีหมวกกัน ปืนเต็มประสิทธิภาพซึ่งยากยากมากแนะนำต้องทำถ้าเป็น alert เข้าไปปลอมตัวไม่ต้องนะครับส่วน stealth ก็นิดหน่อยไม่ต้องเก็บหมดก็ได้นะครับ ต่อไป อ่าผมเรียกว่าการประชุมอันเนี้ยการประชุมคือมันจะแสดงตำแหน่งของ เจ้าหน้าที่ของในคาสิโนเนาะว่าเดินไปตรงไหนแบบ คือจำเป็นไหมไม่ แต่ถ้าเกิดเล่นให้ง่ายก็เอาก็ได้มันง่ายทำคนเดียวได้นะครับแค่ ไปเอาของอะไรอย่างงี้ แล้วก็ ง่ายเลยเนาะเออ อ่ากำลังคิด โอเค แล้วถ้าไม่เอามีผลไหมก็ไม่ครับถ้าเกิดตัวไหนมันเดินใกล้เนี่ยเราก็จะเห็นในแมปเหมือนกัน แต่ถ้าเกิด ไม่ได้ใกล้จะมองไม่เห็น แต่ถ้าเกิดเราทำอันเนี้ยมันอยู่ตรงไหนของในแมปก็จะโผล่ให้เห็นนะครับก็สะดวกแนะนำว่า จะทำก็ได้หรือไม่ทำก็ได้แล้วแต่เคยชิน นะครับนี่ก็คือส่วน setup ทั้งหมดแบบ อ่า Silent นะครับ ก็ to do เก็บให้หมด option เสริมแล้วแต่ แล้วก็ option เสริมนะครับจ่ายได้นะครับ สามารถจ่ายเพื่อ skip ไม่ต้องทำนะฮะ ก็แบบเออว่า จ่ายอ่ะ Security Pass เท่าไหร่ เจ็ด เจ็ดหมื่นก็ ก็ได้ครับ จ่ายไป แต่พอคุณจ่ายไปแล้ว คุณอยากจ่าย เออ เดี๋ยวผมก็อยากจ่าย มันจะไม่ใช่เจ็ดหมื่นนะ จะเพิ่มเป็นหนึ่งแสน อ่ะ ผมอยากจ่าย อ่า คนประชุมก็จะเป็นหนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับ ก็ทวีคูณไปเรื่อยๆ แต่แลกกับการที่เราไม่ต้องไปทำนะครับ แต่ถ้าเกิดจะทำก็ไม่ยากเลย ออปชั่น นะครับ แต่ตรงเนี้ยจะจ่ายไม่ได้นะครับ บึ้มกล่องจ่ายไม่ได้ ต้องทำ ต้องหาเพื่อนมาช่วยทำด้วย โอเค ก็สรุปคร่าวๆ เดี๋ยวตอนปล้นเป็นไงก็มาดูอีกทีนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้